ตำถั่วกินกับปลาหมึกทอดอร่อยๆค่ะ วันนี้อยากกินตำถั่วแซ่บๆค่ะ กินกับทอดปลาหมึก ซื้อถั่วมาตำ จากนั้นเรามาตำกระเทียมพริกกันเลยค่ะ ถั่วที่หั่นเสร็จแล้วก็ใส่ครกลงไปตำเลย ใส่มะขามเปียกลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ชูรสลงไปตำพร้อมกันเลย ตำให้ถั่วพอบุบๆแหลกๆค่ะ พอถั่วแหลกแล้วแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ใส่มะเขือเปราะลงไปด้วย สิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านัวๆค่ะ ต่อด้วยน้ำปลาค่ะ ลองชิมดูว่ารสชาติได้ยัง รสชาติโอเคแล้วก็พอแล้วค่ะ เรามาทอดปลาหมึกแห้งต่อเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะปลาหมึกทอดร้อนๆ กินกับตำถั่วเข้ากันมากๆเลยค่ะ น่าทานไหมคะ ตำถั่วปลาหมึกทอด ทานด้วยกันค่ะทุกคน